ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนคะ มาพบกับครูอัมนะคะ ในรายวิชาทัศนศิลป์นะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Art Room Channel ของครูอัมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูจะพานักเรียนไปทำกิจกรรมศิลปะง่าย ๆนะคะ ก็คือในเรื่องของงานออกแบบนะคะ งานออกแบบที่เราจะไม่ใช้วัสดุอุปกรณ์ในการวาดเขียนเลยนะคะ แต่ครูจะให้นักเรียนออกแบบผ่านแอปในมือถือนั่นเองนะคะ ซึ่งครูคิดว่านักเรียนสามารถทำเองได้แน่ๆ เพราะนักเรียนเนี่ยชอบแต่งรูปกันอยู่แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปออกแบบเนี่ย เราจะต้องมารู้หลักการกันก่อน เพราะว่าหลักการออกแบบจะช่วยให้นักเรียนสร้างสรรค์งานออกมาได้ดีนะคะ และเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าครูจะพานักเรียนไปออกแบบอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ให้นักเรียนไปชมคลิปสำหรับการบรรยาย ทฤษฎีหรือหลักการออกแบบก่อนเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
หลักการออกแบบที่ครูจะนำมาใช้กับงานชิ้นนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด 4 หลักการนะคะ 1. เอกภาพ เอกภาพคือการออกแบบภาพ หรือจัดภาพให้มีลักษณะสัมพันธ์กัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เช่นการจัดกลุ่มของฟอร์มและเชฟ หรือรูปร่างรูปทรง ให้มีความกลมกลืนกันนั่นเองค่ะ 2. ความสมดุล ความสมดุลคือความเท่าเทียมกันทั้งสองข้าง หรือการจัดภาพให้มีน้ำหนักเท่ากัน ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะ ซึ่งลักษณะภาพของทั้งสองข้าง สามารถเป็นภาพที่เหมือนกัน หรือไม่เหมือนกันก็ได้ค่ะ 3. จุดเด่น ซึ่งงานนี้ครูต้องบอกเลยว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ จุดเด่นก็คือประธานของภาพนั้นๆ ที่โดดเด่นมากกว่าจุดอื่นๆในภาพค่ะ ซึ่งในภาพนั้นจะต้องมีจุดรองไว้สนับสนุนจุดเด่น ให้ชัดกว่ารูปอื่นๆในภาพเช่นกันค่ะ และ 4. ความกลมกลืน ความกลมกลืนคือการจัดองค์ประกอบที่ใกล้เคียงกัน หรือคล้ายๆกัน มาจัดภาพให้เกิดความนุ่มนวลกลมกลืนกันนั่นเองค่ะ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือ ความกลมกลืนเป็นส่วนหนึ่งของการจัดเอกภาพนั่นเองค่ะ
จากที่นักเรียนนะคะได้ดูหลักการออกแบบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาถึงเวลาทำกิจกรรมวันนี้เลยนะคะ กิจกรรมนะคะก็คือจะพานักเรียนไปทำการออกแบบปกคลิป YouTube นะคะครูก็ได้ไอเดียมาจากการที่ครูได้ตัดต่อคลิปวิดีโอทำคลิปลง YouTube นั่นเองนะคะ ซึ่งครูก็ได้สังเกตว่าการทำคลิปลง YouTube เนี่ยมันมีศิลปะสอดแทรกอยู่มากมายเลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่ครูเห็นก็คือการทำปกนั่นเองนะคะ การทำปกคลิปเนี่ยเอาง่ายๆก็คือการใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะคะในการแต่งภาพแล้วก็ขึ้นไปแปะไว้หน้าคลิปนั่นเองนะคะซึ่งประโยชน์ของหน้าปกใช่ไหมคะมันก็คือมีไว้เรียกร้องความสนใจมีไว้สำหรับดึงดูดความสนใจให้กับคนที่เข้ามาดูนั่นเองนะคะแต่เราจะทำยังไงให้มันน่าสนใจเราก็จะต้องมาเรียนรู้กันในหลักการออกแบบแล้วก็มาลองทำกันนะคะสำหรับแอปที่สามารถใช้ในการออกแบบปกได้นะคะมันก็คือแอปแต่งรูปทั่วไปเลยนะคะแบบนี้นะคะครูจะขึ้นให้ดูนะคะบนโลกนี้นะคะบนโลกในโทรศัพท์ของมือถือเราเนี่ยก็จะมีหลากหลายมากมายแบบนี้นะคะซึ่งวันนี้นะคะครูก็จะเลือกมา1แอปพลิเคชันนะคะแอปพลิเคชันที่ครูใช้ก็คือ Line Camera นั่นเองนะคะ Line Camera ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยนะคะแบบนี้นะคะหน้าตา Line Camera เราก็เข้าไปเลยนะ รูปทุกรูปที่นักเรียนจะเลือกทำเนี่ยมันก็คือรูปที่ผ่านการแต่งมาแล้วในหนึ่งรูปที่เราเลือกมาเนี่ยมันจะต้องมีรูปของคนทำด้วยนะคะเพื่อที่จะให้เขารู้ว่าใครกันนะเป็นคนทำนะคะวันนี้ครูจะพานักเรียนไปทำปกคลิปการสอนศิลปะนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำนะนักเรียนจะต้องไปหารูปงานศิลปะมาหนึ่งรูปแล้วก็แปะรูปตัวเองเข้าไปแล้วทำสมมุติว่านี่คือปกคลิปของเรานะคะ สำหรับ วันนี้นะคะครูก็จะเลือกงานนี้มาทำนะเราจะแบ่งเป็น2อย่างก็คือในส่วนของฉากข้างหลังแล้วก็ข้างหน้านะคะสำหรับคลิปงานศิลปะเนี่ยเราก็จะต้องเอารูปศิลปะเราเด่นๆไว้ก่อนใช่ไหมคะ สิ่งที่ครูเลือกวันนี้นะคะงานที่ครูเลือกก็จะเป็น งานนี้เลยนะคะถ้าเราเลือกเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงคำว่าเลือกสีเขียวนี่แหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะมันจะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือก ตกแต่งขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะหลังจากที่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะดูมืดๆนิดหน่อยนะ นักเรียนก็สามารถเพิ่มความสว่างขึ้นมาได้ แบบนี้นะคะแบบนี้เลยนะคะสีมันจะไม่หายไปนะคะ เพิ่มขึ้นมาเลยให้แจ่มว้าวไปเลยค่ะ กดเช็คถูกค่ะ เรียบร้อยแล้วถ้าเราพอใจกับพื้นหลังแล้วนะคะเราก็มาเลือกรูปของเราไปแปะไว้เลยค่ะ เราก็มาเลือกตรงที่ รูปหัวใจตรงนี้นะคะแล้วมันจะมีรูปของกรรไกรตรงนี้เราก็กดไปเลย เสร็จแล้วมันจะขึ้นอันนี้เป็นรูปที่ครูเคยเลือกไปแล้วนะคะ เราก็กดตรงบวกตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่รูปเหมือนเดิมค่ะ สำหรับวันนี้ครูจะเลือกรูปนี้นะ อันนี้มันจะมาเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแคปฉากหลังออกนะคะ แล้วก็กดเลือกเลย เสร็จแล้วก็กดตรงที่ เนี่ยค่ะแคปนะคะ แล้วก็กดตรงคำว่าวาดนะคะ เพื่อที่จะเลือกในพื้นที่ที่เรา จะนำไปแปะ แล้วก็วาดไปตามรูปทรงของ ตัวเราเลยนะคะ เราจะไม่เอาฉากหลัง อาจจะเอาเบาะมานิดนึง แล้วก็ขีดไป แบบนี้นะคะ เส้นสีแดงต้องต่อกันนะคะ แล้วมันจะขึ้นเป็นสีเขียว แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปล่อยมือเลย เห็นไหมคะว่ารูปข้างหลังมันจะหายไปนะคะ พอรูปข้างหลังหายไปแล้วเราก็กดไปต่อ ปุ๊บ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะได้ตรงที่เป็นรูปของเรา แล้วเราก็กดโอเคไปเลยค่ะ ทีนี้รูปที่เราตัดไปมันก็จะมาขึ้นอยู่ตรงข้างหน้า รูปศิลปะของเรานะคะ แล้วก็เลือกมุมเลยค่ะ สำหรับมุมของครูมักจะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้นักเรียนก็ทำการขยายหรือว่าจัดแต่งให้มันพอใจนักเรียนนะคะ เดี๋ยวใหญ่ไปเนาะ แบบนี้นะคะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีความน่าสนใจเนาะ รูปมันยังแบบว่าเป็นสีไปด้วยกันหมด ไม่มีความสนใจเนาะ เราก็ใช้วิธีการวาดเส้นในขอบเลยนะ นี่เราไปกดตรงพู่กันแล้วก็กดคำว่า Paint นะคะ สีที่ครูมักจะใช้บ่อยๆก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ เพราะมันชัดเจนดีนะคะ ครูก็จะใช้เหมือนเดิมนะ กดไปตรงสีเหลือง อันนี้คือขนาดนะคะ ขนาดของเส้นนะคะ ซึ่งครูจะเอาแค่ระดับกลางๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็วาดไปตรงขอบตรงรูปของเราเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ไม่สวยเดี๋ยวก่อน กลับไปใหม่ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้แล้วกันนะคะ แบบนี้นะคะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็อาจจะตกแต่งเป็นจุดบ้าง จุดใหญ่บ้าง จุดเล็กบ้างนะคะ ครูชอบใส่แบบจุดๆแบบนี้นะคะ มันจะได้ดูน่าสนใจขึ้นมาเนาะ ตรงรูปของเรา นะคะ แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็เช็คถูกเลยค่ะปึ๊บ พอได้รูปของเราเรียบร้อยแล้วเป็นที่ภาคภูมิใจละ เราก็ลองมาใส่กรอบข้างหลังดูหน่อยหนึ่งนะคะ กรอบของเราก็กดตรงที่สี่เหลี่ยมตรงนี้เลยค่ะ เขาจะมี อันนี้ยังไม่ได้สมัครเป็นพรีเมียมนะคะ เป็น VIP เป็นพรีเมียมเนาะ ก็จะได้กรอบไม่เยอะ เราก็ไปเลือกกรอบเลยนะคะ กดเข้ามามันก็จะมีแบบย่อยๆนะคะ สมมุติว่าเลือกตรงนี้เนาะ แบบเป็นจุดเด่นเลยนะคะ ใส่เป็นเส้นแบบ ปิ้ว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 เข้ามาตรงรูป สีดำก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะเลือกสีขาวก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเราไม่พอใจที่จะเป็นเส้นแบบนี้มันก็จะมีแบบอื่นอยู่นะ อันนี้เป็นฉากเนาะ นี่เป็นกรอบแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะเลือกเนาะ นี่นะคะ มีหลายอันเนาะ เป็นวงกลมนะคะ เป็นฉากแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นเส้นแบบนี้นะคะ เนี่ยมันจะมีหลายแบบอยู่เนาะ อาจจะเลือกเป็นเส้นเป็นไงก็ได้นะคะ ซึ่งสำหรับงานนี้นะคะ ครูคิดว่า ครูชอบเส้นแบบนี้เนาะ ใส่ไปเลยแจ่มๆว้าวๆเอาสีดำนี่แหละค่ะ นะคะ เอาเสร็จแล้วเราก็กดออก แบบนี้นะคะ มาถึงขั้นตอนที่สำคัญเหมือนกันนะคะ คือการจัดวางตัวหนังสือ เราเลือกตัวหนังสือหรือว่าคำบรรยายที่มันสอดคล้องกับ ผลงานข้างหลังนะคะ แล้วก็เลือกสีให้มันโดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะ สำหรับครูนะคะ ครูก็จะ ตั้งชื่อว่าก่อนอื่นเรามากดที่ตัว T ก่อนค่ะ แล้วก็กดตรงคำว่าข้อความนะคะ ทีนี้เราก็พิมพ์ข้อความสำหรับปกคลิปของเราเลยว่าอยากจะให้เขาเห็นคำว่าอะไรนะคะสำหรับอันนี้เนาะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวาดภาพ ภาพเหมือนของ Apple นะคะ ด้วยสีไม้นะคะ ครูก็จะเลือก พิมพ์คำว่า Apple จาก สีไม้ ง่ายๆนะคะ ใส่คำว่าง่ายๆไว้ก่อนเนาะเผื่อเขาเห็นว่าง่ายๆแล้วกดเข้ามาเนาะเสร็จแล้วเราก็ กดต่อไปนะคะ ต่อไปเลย นะคะ ทีนี้มันจะมีฟอนต์ให้เลือกนะคะ ถ้าตรงนี้ไม่พอใจนะ เราก็มากดตรง A เล็ก A ใหญ่บวกตรงนี้นะคะ แล้วมันจะมีให้โหลดแอปโหลด ฟอนต์มาอยู่นะคะ ส่วนตัวของครูเนี่ยจะชอบ ตัวหนังสือที่มันเป็นคล้ายๆกับภาษาเกาหลีนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยเนาะ ทีนี้สีมันจะออกมาเป็นสีดำ เราก็เลือกเลยค่ะ สำหรับสีที่เราสนใจ อันนี้มันก็เข้าไป เห็นไหมมันจะเข้ากับสีเหลืองข้างหลัง นี่เริ่มเห็นแล้วหน่อย ข้างหลังเป็นสีโทนอะไรคะ โทนร้อนเนาะ เราก็ต้องเลือกสีโทนเย็นไว้ข้างหน้า นะ ตาครูก็ไม่ค่อยจะดี โทนเย็น เสร็จแล้วเราลองมาใส่ขอบดูขอบสีอะไร สีดำดีไหม เพื่อใส่ขอบเนี่ย มันจะเป็นการที่จะทำให้ตัวหนังสือมันเด่นขึ้นมานะคะ สีเหลืองดีไหมคะ สีเขียว นี่น่าสนใจ ที่จริงเราจะแบ่งตัวหนังสือก็ได้นะคะ นี่ก็น่าสนใจเนาะ อันนี้โอเค ตรงนี้นะคะเป็นระดับความกว้างของขอบนะคะ เอากว้างๆไปเลยก็ได้นะคะ แบบนี้เนาะ ถ้าเราพอใจแล้วก็กด เช็คถูก นะคะ ทีนี้เราลองมาดูว่าเราจะจัดวางตรงไหนดีนะคะสำหรับตัวหนังสือมันเอียงซ้ายเอียงขวาได้หมดเลยนะ เอาจริงๆนักเรียนทำได้แหละนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะสำหรับครูครูจะวางไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็ครูก็จะเพิ่มข้อความอีกหนึ่งข้อความแล้วก็ กดตัวทีเลยค่ะ แล้วก็ข้อความ แล้วครูจะเพิ่ม ชื่อของไม่ใช่ชื่อระดับชั้นในการทำนะคะ ก็คือ อันนี้ครูสอนนักเรียนชั้นป.5 นะคะป.5 นะคะ พิมพ์เข้าไปว่าป.5 ต่อไป ครูชอบฟอนต์นี้นะคะสำหรับนี้ แล้วก็ ใส่สีใหม่ ที่มันแจ่มว้าวกว่านี้นะคะ ปึ๊บแบบนี้ดีไหม ก็โอเคนะคะ สีเหลือง ขอบสีส้ม แล้วก็เอาไว้ตรงมุม นะคะ เสร็จแล้วก็เช็คถูกเลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับปกคลิปนะคะ การวาดแอปเปิลจากสีไม้ง่ายๆนะคะแอปเปิลจากสีไม้ง่ายๆนั่นเองนะคะ แล้วก็กดบันทึกเลย เสร็จแล้วรูปของเราก็จะไปอยู่ในอัลบั้มของ Line Camera นั่นเองนะคะ แล้วก็กดโอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ เราก็มาเช็คในอัลบั้มของเรานะคะ Gallery นะคะ Gallery แล้วก็ไปดูเลยนะคะใน Line Camera Line Camera Line Camera อยู่ตรงไหน ปึ๊บ นี่นะคะ มันก็จะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้นะคะสำหรับปกคลิปที่ครูเคยทำไว้นะคะ ก็จะมีหลายอันนะคะ มีแบบนี้ นะ มีหลายอันมากเลยกว่าจะได้ลงแบบนี้นะคะ สว่างสว่างนิดนึงแบบนี้นะคะ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยล่ะค่ะนะคะ เดี๋ยวครูจะ ขอปิดนะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ ใครที่ต้องการที่จะใช้แอปเหมือนครูก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะเลือกแอปอันอื่นมาทำก็แล้วแต่ความสนใจหรือว่าความสะดวกใจของนักเรียนเลยนะคะ หวังว่านักเรียนเนี่ยจะสามารถใช้ทักษะการแต่งรูปบวกกับทักษะการออกแบบในงานศิลปะ แล้วก็ทำงานดีๆ มาส่งครูได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ